สวัสดีครับผมอยู่กับช่องบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม มาครับผม <coughs> วันนี้ ได้ไส้เดือนมาหนึ่งตัวครับผม ว่าจะมาลองดูเบ็ดครับผม เพราะว่า หมายนี้ก็ไม่ได้มานานแล้วครับผมหมายตรงนี้ นี่ก็อากาศ เย็นมากครับผม น่าจะประมาณ เก้า องศาครับผม ความเย็นนะครับเนาะ โอ้หนาวสุดๆครับผม ไป ครับผม ไปรอชมกันเลยครับผม นี่ครับผม กำลังจะลงครับผม ก็ลงยากนิดนึงครับผม ไปครับผม แล้วครับผมแต้มแรกครับผม เป็นปลาเนื้ออ่อนครับผม หนึ่งแต้มครับผม ผลงาน ไซส์กำลังสวยๆเลยครับผม ไซส์สวยมากครับผม วันนี้ ไปครับผม สวยๆกันเลยครับผม เมื่อกี้ก็หลุดไปครับผมหนึ่งแต้มครับผม ตอนนี้ก็กำลังตอดเหยื่อครับผม ไส้เดือนก็มีแค่ตัวเดียวครับผม เอามาแค่ตัวเดียว ก็จะหมดแล้วครับผม เราก็มาดูก่อนครับผมว่ามีปลาหรือไม่มีปลานะครับเนาะ เพราะว่า หมายนี้ก็รู้สึกว่าปีนี้เหมือนจะไม่มีปลาครับผม มีแต่มีไม่เยอะครับผม เนาะครับผมสรุปผลงานได้เลยครับผม ก็ไส้เดือนหนึ่งตัว ก็จะได้ปลาประมาณหนึ่งตัวครับผม ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ เอาครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับบ่าวเอ็กบ้านนาด้วยครับผม พร้อมกับบรรยากาศดีๆครับผมในตอนเช้าๆครับผม เอาครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับบ่าวเอ็กบ้านนาด้วยครับผม เป็นกำลังใจให้บ่าวเอ็กทำคลิปต่อๆไปนะครับเนาะ ขอบคุณครับผมที่ติดตามครับ